สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel จบแค่ยกแรก ยอดขุนพล มาโหดปิดเกมไวนักชกเจ้าถิ่น ป้องกันแชมป์ K-1 สุดสวย ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ การแข่งขัน K-1 World Max ในรายการ K-1 World Max สองพันยี่สิบห้า ที่สนามกีฬาแห่งชาติโยโยงิสเตเดี้ยมประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด คู่รองของรายการยอดขุนพลวีระศักดิ์เล็ก นักมวยชาวไทยเจ้าของแชมป์ K-1 รุ่นซูเปอร์ไลท์เวท ได้คิวป้องกันแชมป์กับฮายาโตะซูซูกิ ผู้ท้าชิงเจ้าถิ่นวัย สามสิบแปด ปีที่รูปร่างสูงกว่า เปิดเกมยกแรกผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่นออกมาเล่นงานด้วยการเตะตัดล่าง และมีการสาดแข้งซ้ายลำตัว ขณะที่แชมป์ชาวไทยยังมีผลีผลามปล่อยหมัดยาวๆ และมีลูกถีบป้องกันตัว อย่างไรก็ตามหลังผ่านหนึ่งนาทีแรก ยอดขุนพลพุ่งเข้าใส่ก่อนปล่อยหมัดชุดเล่นงานทำเอาคู่ชกไม่ทันตั้งตัวเปิดฉากแลกหมัดด้วย แต่ก็มาโดนหมัดฮุกซ้ายเข้าปลายคาง และตามด้วยขวาหล่นลงไปให้กรรมการนับถึงแปดก่อนลุกขึ้นมาสู้ต่อ แม้จะฝืนลุกขึ้นมาได้ แต่ทางด้านยอดขุนพลไม่ปล่อยโอกาสทองเดินไล่ถลุงออกหมัดหนักๆ จนฮายาโตะซูซูกิเอ็นไปเอ็นมา สุดท้ายกรรมการทนดูไม่ไหว ตัดสินใจโบกมือยุติการชกในที่สุดทำให้ยอดมวยชาวไทยวัย สามสิบ ปี สามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์เอาไว้ได้ด้วยการชนะน็อกยกแรก สำหรับยอดขุนพลวีรศักดิ์เล็ก นอกจากจะครองแชมป์ K-1 รุ่นซุปเปอร์ไลท์เวท แล้วเจ้าตัวยังเคยเป็นแชมป์ K-1 เวิลด์กลางปีทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นคนไทยรายที่ ห้า ที่สามารถคว้าแชมป์ K-1 ต่อจากบัวขาวบัญชาเมฆ ก้องนภาวีรศักดิ์เล็ก แก้ววีรศักดิ์เล็ก และพญาหงส์อโยธยาไฟยิม นักมวยหญิงคนแรกของไทย ก็ขอแสดงความยินดีกับยอดขุนพลด้วยนะครับติดตามอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าของมวยได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ